ขอเสียงปรบมือและยกเวทีตรงนี้ให้กับคุณเข้ม หัสวีร์
ส่งเสียงดังๆหนึ่งรอบแล้ว เธอฉันงามเกินไป ใจไม่ได้ไปงาม ยิ่งเป็นงานในฝันไม่มีถ้อยคำจะอธิบาย ยอมไม่เลยหมดตัวยังไม่กลัวที่จะอดตาย หากมีเธอข้างกายให้ทำอะไรยังไงก็ยอม ฉัน เป็นเพียงแค่ชายขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่น ห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทร บอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกันนี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามอยากที่ความของฉันบินลง ไม่อาจพันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน แค่ใจที่ขึ้นสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ฝันเพราะความของฉันไม่คง คนที่มีบาปกรรมเจอแต่ความเสียใจประจำมันก็อาจมีเพ้อมีฝันแต่เพียงไม่นานก็คงรู้ตัว ขอโทษเธอสักครั้งหากไปทำให้เธอต้องกลัว ที่ผู้จารินรู้ว่าหลงว่ารักอะไรให้จำ ฉัน เป็นเพียงแค่ชายขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทร บอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกันนี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวางของฉันดิ้นลง ไม่อาจบังไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจที่คือสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ฝันเพราะความของฉันไม่คง ส่งเสียงดังๆอีกรอบแล้ว เป็น เพียงแค่ชายขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทร บอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มา ไวกว่านี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวางของฉันที่ลง ไม่อาจบังไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจที่คือสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ฝันเพราะความของฉันไม่คง แค่ดวงใจที่ถึงสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ฝันเพราะความของฉันไม่คง ทางจะรักกันเพราะความ ของฉันไม่ สุดๆหายดีกันยังอ่ะ ข้างบนส่งเสียงดังๆหน่อยเลย โอเค <laughs> ดีเลยเป็นกำลังใจที่ดีมากครับ เรา ไปฟังเพลงที่สองกันเลยครับ ได้ เธอรู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหมเวลาที่เธอท้อ อยู่ข้างฉันและก็เดินไปต่อ ไป ที่อยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเอง และเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาให้มีน้ำตาเท่านั้น และปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ พร้อมกัน และวันไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน หากไม่ไหวให้มองไปบนท้องฟ้า ให้เป็นหนึ่งใจที่ลา แค่เธอไม่ต้องกลัว เธอยังสวยงาม ใจที่อยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเองแต่เรื่องราวที่ผ่านเข้ามาให้มีน้ำตาเท่านั้น แต่ปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ แบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน หากไม่ไหวให้มองไปบนท้องฟ้า ให้เราไว้ให้เป็นหนึ่งใจที่ลา แค่เธอไม่ต้องกลัว เธอยังสวยงามและให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน และหากไม่ไหวให้มองไปบนท้องฟ้า ให้ดอกไม้ให้เป็นดังใจที่ลา แค่เธอไม่ต้องกลัว เธอยังสวยงาม ท้องฟ้า
กลางของกลางของ ตรงตรงกลางครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงแชร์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 รัวรัวโอเค ขอเสียงกรี๊ดต้อนรับคุณเข้มหัสวีร์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยไม่ตกใจ
ไม่ต้องใช้
อุ้ยโอเค
นี่นี่นี่
อะอะทำไม
พ่อหนุ่มคนนี้คอยนับให้ตั้งแต่วินาทีที่
ทำไม ลูกอิงลูกอิงชื่ออิงจริงครับอ้าว
สี่สิบสามสิบนับให้เรื่อยๆดูครับ
คือเรื่อยๆเลย เออ เราจะได้แบบ
ผมก็เลยใจจดใจจ่อกับพ่อหนุ่มคนนี้
นิ้ว กันได้เลยนะคะน้องสตาฟของเราก็เลยไม่ตกใจเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ ถูกครับ
นะคะว่าไปทุกเวทีนี่จะแบบมีสะดุ้งสะดุ้งนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ นะคะอ่ะเอาเป็นว่าก็ถือว่าได้มาบางแคครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
สามแล้วมั้งครับน่าจะครั้งที่สาม
มาทุกครั้งเลยเหรอเพราะว่าพี่จัดอีเวนต์สามครั้ง
มา
มาสามครั้งเลย
สามครั้งเลยครับ
สุดยอดฮอตมาก
จริงๆประทับใจที่นี่ แล้วก็ประทับใจทุกทุกที่
อ่ะ ทุกที่ต้องทุกทุกที่นะเดี๋ยวที่อื่นงอนเออ
ใช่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 ทุกทุกทุกที่นี่แหละครับที่นี่มาทุกครั้งก็ยังคงอบอุ่นทุกครั้ง
ครับผม นะฮะ
มาช่วงนี้ก็จะดีหน่อย น้องๆก็เพิ่งเลิกเรียนกัน
อ่ะใช่
ก็ช่วงกำลังเดินช้อปปิ้งกันเลย
ถูกต้องเลยนะคะอ่ะก็ถือว่าไม่ได้มาแค่โชว์ skill ร้องเพลงอย่างเดียวนะคะแจกความสดใสเนาะเดี๋ยวเราจะแจกเป็นเรื่องของดูแลผิว
ครับผม อ่า
โดยร่มปกปกปกเอ่อป้องกันด้วยร่มได้กัน
อืม
ยู วี แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกก็คือไม่ให้เราตัวเราเปียกเป็นหวัดได้
ครับ จริงๆต้องการแล้วผมก็มีอะไรจะมาสารภาพกับยูเรนัสด้วย
ต้องการมาก ค่ะ
ครับ
คุณขโมยไป
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ ผมไปถ่ายละครแล้วผิวผมค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะหนักเลยฮะ สิบ
ทำไมอ่ะเราต้องไปต้องสารภาพไม่ได้ความผิดอะไรของคุณนี่คะคุณทำงานขยันขันแข็ง
<laughs> ผิวผมเป็นสองสีไปแล้ว
นิดเดียวเอง
ผมก็เลยต้องรีบต้องรีบกลับมาครับ
เนาะ
ต้องรีบกลับมาที่ใช่
อ๋อ มาดูแลที่ยูเรนัสเออ ก็ไม่ใช่ความผิดก็ทำงานนี่เนาะถูกไหม
ไม่ผมชะล่าใจเพราะว่าที่นู่นเนี่ยไม่มีแดดเลยนะแต่ว่ามันอากาศแบบอึมครึมแบบนี้แหละครับแต่ว่ามันยูวีอ่ะมันยังคงลง
มัน อ่ะฮะ อ่า อ่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าถ้ามีแดดเราจะระวัง
มี อ่ะ
พอไม่มีแดดเราก็ไม่ระวัง
ไม่ระวัง
เราก็โดนเขาเต็มเต็ม
อ่ะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอยู่ที่ยูเรนัสคลินิกอยู่แล้วก็ว่างๆก็มาทำได้เลย ใช้เวลาแป๊บเดียวด้วย
ไม่เกินไม่เกินเดือนหนึ่งผิวดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ถูกต้องเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามีการแจกของรางวัลที่บอกเลยค่ะนะคะไม่ว่า ฟ้าจะครึ้มหรือจะยืนกลางแดดจ้าร่มสำคัญมากๆป้องกัน
ครับ ครับ
ยู วี ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็กันฝนได้ด้วยในหน้านี้ด้วยนะคะหน้าฝนเนาะ
ครับผม
อ่ะใครมีหน้าบัตร credit card สองใบนะคะธนาคารไหนก็ได้ขอเลขมงคลจากคุณเข้มค่ะศูนย์ถึงเก้าเลือกให้พี่หนุ่ยหน่อยหนึ่งเอาสองตัวก็ได้ค่ะสองตัว
งวดนี้น่าจะ
นี่ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เอ่อ เอาสองเจ็ดแล้วกันฮะ
จริงเหรอ
เลขสองกับเลขเจ็ด
เลขสองกับเลขเจ็ด
ใช่ใช่ใช่
เกลี้ยงแผงแน่เกลี้ยงแผงแน่ด้านหน้าเดี๋ยวบอก ฮะ ฮะอ๋ออายุเขาเหรอ
ใช่ ใช่ใช่เพิ่งจัด meeting ไปครับ
อ่า
ดูหน้าตาก็ยังแห้งๆกันอยู่เลยนะฮะ
อ่าเมื่อวานเหรอคะ
คน
เมื่อวานวันไหนสองวันก่อนสองวันก่อนสองวันก่อนอ๋อ
สองวันก่อนครับสองวันก่อน แต่พวกเขาค่อนข้างที่จะเต็มที่กันหน่อย
เต็มที่
ใช่
หมดไปเยอะเลย
อบอุ่นมากครับอบอุ่นมาก
หลายหลายขวดเลย <laughs> โอเคสองเจ็ดนะคะสองเจ็ดนะคะอ่ะใคร
สองเจ็ดครับ เลขสองและเลขเจ็ด
โอเคอายุของคุณเข้มนั่นเองนะคะโอ้ยี่สิบเจ็ดเองเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
สุดยอดมากยังอยู่ในวงการได้ถึงเจ็ดสิบสองเลย
โอ้ย
ยาวไกลเลยนะคะฮะ
ต้อง จังหวะนั้นต้องเคี้ยวน้ำหมากแล้ว
อาจจะนั่งวีลแชร์
ครับผม
ได้รับบทเป็นเป็นคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออะอะไรนะ
ใช่ เอาถ้าผมเจ็ดสิบสองพี่จะอยู่รอผมไหม
ไหวไหว เขาเจ็ดสิบสอง
อยู่
เท่าไหร่คะแปดสิบ เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยห่างกันนิดเดียวเอง
นิดเดียวเบา
แค่ ปีสองปีนะ
ๆเออนะคะอ่ะใครมีหน้าบัตร credit card ค่ะสองใบแล้วมีเลขสองหรือว่าเลขเจ็ดบนหน้าบัตร credit card ใบไหนก็ได้นะคะมารับได้เลยขอเป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียน
เชิญครับ
และก็ขอเป็นลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้ายูเรนัสด้วยนะคะเราขอเป็นลูกค้าลูกค้ายูเรนัสเนี่ยจะได้ร่มได้ของที่ระลึกจากเราเนี่ยไป
สวัสดีครับ
ไปบางส่วนแล้วเนาะนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยได้รับของรางวัลใดๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนหน้านี้ที่เราแจกกันไปด้วยนะคะลงด้านหน้าได้เลยนะคะรับขึ้นด้านข้างแล้วก็ลงด้านหน้าได้เลยค่ะฝากลงทะเบียนลงชื่อเล่นให้หน่อยนะคะรับร่มเนาะมีอีกไหมใครมีหน้าบัตร credit card สองใบค่ะแจกเลยร่มพร้อมลายเซ็นของคุณเข้มหัสวีร์นะคะมีเลขสองหรือว่าเลขเจ็ดบนหน้าบัตร credit card ก็ได้ ขอบัตรสองใบค่ะไม่ว่าจะเป็นกสิกร เค ที ซี กรุงศรีกรุงเทพนะคะ Bangkok M นะคะเป็นบัตรของทางเดอะมอลล์นี่แหละร่วมกับทางในส่วนของบางกอกแบงค์นะคะหรือว่าธนาคารกรุงเทพเนาะหรือว่า เอส ซี บี ก็ได้นะคะมีไหม ด้านบนมีไหมคะแบบนี้มีไหมไม่มี ไม่เดินวนดูตรงนี้หรอกคะ ตรงนั้นด้านหลังอาจจะมองไม่ถนัดนะคะมาดูฝั่งนี้ไหม อ่ะใครมีหน้าบัตร credit card ค่ะโซนหน้าบัตรได้เลยมีไหม
ผมว่าเขาจะมาช่วงที่เรานับถอยหลังอ่ะ
มาละ ใช่นับเลยไหมหนึ่งร้อยอ่ะเอาเหรอเออ
นะ โอ้ย ไข่ไป
มาแล้วเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆเพราะว่าห้างค่อนข้างใหญ่และยาวมาก นะคะเออก็ต้องให้ระยะเวลาในการเดินนิดหนึ่งนะคะมาแล้วใครมีหน้าบัตร credit card เชิญได้เลยขอสองใบนะ ขอเป็นเจ้าของบัตรห้ามเวียนบัตรการห้ามยืมบัตรเพื่อนมาบัตรญาติมาบัตรพี่บัตรน้องไม่ได้เพราะว่าบางทีเคยมีการสูญหายจากการเล่นเกมนะคะแบบนี้แล้ว เอ่ออาจจะมีปัญหาตามมาในเรื่องของการต้องแจ้งอายัดอะไรแบบนี้ขอเป็นเจ้าของบัตรโชว์บัตรแล้วก็เก็บได้เลยนะงดการเวียนบัตรงดการให้เพื่อนยืมบัตรอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะ ลงด้านหน้าได้เลยมีอีกไหมคะใครมีหน้าบัตร credit card ค่ะสองใบ สองใบมีไหมคะ โชว์บัตร อ่าโอเคไม่มีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราอาจจะได้มีการแจกสองรอบกันเนาะคุณเข้มเนาะเดี๋ยวลองดูนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะเพิ่งจอดรถหรือว่าเพิ่งกำลังเดินมานะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ครับผม อืม ครับผม
พอมาคนเดียวแล้วดูนิ่งๆ
อ่าไม่เลยก็เออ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 
ไม่มีสาวปกติมีสาวก็จะนัวนัวเออ
อ่า
จะพูดว่านัวเนียน่าเกลียดไหมอ่ะเหมือนมันในละครเหมือนในละคร
อ๋อ
ไม่ใช่ในชีวิตจริง
อ่า
แล้วคุณชอบแบบเดินป้วนเปี้ยนเท้า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่พื้นพื้นที่มันน้อย
มันน้อยมันน้อยเดินเยอะไม่ได้
ใช่
นะคะ แล้วงานของคุณไปเขาไปไหมเขาไปไหม
ไปครับไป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 
ไปเหรอไป เขาดื่มเขา drink ไหมคนนั้นเขาดื่มเขา drink ไหม
ในงานผมโนแอลกอฮอล์ครับ
หรอจริงเหรอ
ใช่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 
อ๋อหรอไม่มีหรออันนี้ไม่ทราบอ๋อไม่มีฮะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช่แต่ว่าไม่ไม่จริงไม่จริง
ครับ คือไม่มีขายข้างนอกแล้วเพราะว่า
เหมาเข้ามา
อยู่ในงานผมหมดแล้ว
เหมาเข้ามาในงานหมดนะคะอ่ะใครมีหน้าบัตร credit card ย้ำค่ะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังแล้วนะสำหรับในส่วนของการแจกรอบแรกนี้นะบัตร credit card สองใบที่มีเลขเลขอะไรนะคะคุณเคนเลข
สอง
อ่ะ
เจ็ดครับ
ถูกต้องมีไหมสองหรือเจ็ดบนหน้าบัตร credit card ค่ะมารับร่มได้เลยพร้อมลายเซ็นนะคะนับสิบ สิบแล้ว เก้า รับด้านล่างหนึ่งรางวัลยินดีด้วยค่ะ
อ่า
เราเบอร์เริ่ใช้หนึ่งนะ อ่ะเก้าแล้วนะคะนับแปดค่ะใครมีนะคะหน้าบัตร credit card นะคะบัตรสองใบ บัตรสองใบนะคะมีเลขสองหรือว่าเลขเจ็ดตำแหน่งไหนก็ได้บนบัตรนะคะโชว์ได้เลย นับแปดแล้วเนาะแปดแปดแล้วแปดแล้วเจ็ดค่ะเจ็ดแล้วนะคะนับหกค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะรับครบแล้วลงชื่อเล่นนะคะไม่ต้องใส่เบอร์โทรขอบคุณค่ะ นับเจ็ดนับหกค่ะ นับหกนับห้ามีอีกไหมบัตร credit card ค่ะสองใบ มีเลขสองหรือว่าเลขเจ็ดบนหน้าบัตรด้วยนะคะตำแหน่งไหนก็ได้นะ นับห้านับสี่ค่ะ นับสี่นับสาม นับสองและนับหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจะแจกในช่วงท้ายเดี๋ยวเราเมาส์มอยพูดคุยกันก่อน
ได้เลยครับ
เออแล้วเดี๋ยวเข้ามาแจกอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคนะคะอ่ะโอ
ครับผม